สวัสดีครับผมก็ Music Shop นะครับวันนี้มารีวิวแอมขยายราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับเดี๋ยววันนี้จะนำมาทดสอบกับดอกสิบห้านิ้วนะครับว่าจะให้คุณภาพเสียงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบไปพร้อมๆกันครับแต่ก่อนไปทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันคร่าวๆกันก่อนนะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถเล่น ยู เอส บี นะครับผม เอส ดี card ได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น volume นะครับเร่งเบาเสียงนะครับแล้วก็ปรับเสียงเบสเสียงแหลมได้ครับ ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับปุ่มเลื่อนเพลงเดินหน้านะครับเลื่อนเพลงถอยหลังหยุดเล่นเพลงชั่วคราวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อสายไว้เรียบร้อยนะครับ ทางช่องด้านหลังของเขานะครับก็จะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสำหรับต่อเครื่องเล่นเพลงต่างๆเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงหนึ่งลำโพงสองนะครับซ้ายฝานะครับผม ช่องจัมเสาอากาศบลูทูธกับ เอฟ เอ็ม ครับ ช่องต่อแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ห้าแอมป์ขึ้นไปนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับตอนนี้ผมต่อปลั๊กไฟไว้อยู่นะครับก็มีประมาณนี้ครับตัวนี้เป็นแอมขยายมินินะครับขนาดเล็กมากนะครับเท่าฝ่ามือเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันเลยครับว่าจะได้คุณภาพเสียงประมาณไหนนะครับวันนี้เอามาทดสอบกับ ลำโพงขนาดสิบห้านิ้วจำนวนหนึ่งคู่นะครับก็คือคู่นี้เลยนะครับผมต่อสายไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเร่งเสียงกันนะครับที่วอลลุ่มใหญ่อันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับเบสนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับเสียงแหลมครับ ด้านในของเขานะครับก็จะมีไฟกระพริบนะครับสวยงามนะฮะ
你能不能不要离开我？究竟是我做错了什么？点燃你的寂寞，温暖你的时候，我并没有你想象的洒脱。你能不能不要离开我？现在的我越来越脆弱，信任你的承诺，陷入爱的漩涡，怎么挣脱你给的枷锁？
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจแอมขยายรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอ วี สามสามสองสองแบรนด์ซาวมิลานนะครับก็สามารถทักข้อความเพจนะครับสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ก็ราคานะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะครับผมถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าปุ่มข้อความนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลากันไปก่อนสวัสดีครับ
灵魂金光是做到冷漠，你能不能不要离开我？我受不了思念的折磨，我用心的诉说，换来你的我不想要这样的结果。你能不能不要离开我？是你让我越来越寂寞，早就失去把握，但情愿你挥霍，灵魂情况是这种冷漠。